ร้องขอในประเด็นไหน
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยในในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้จำกัดสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมตามมาตรา หกสิบสาม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าขออย่างที่อาจารย์วรพลว่าเนี่ยนะ ก็น่าจะขอคุ้มครอง คนที่จะเข้ามาผมผมจะเข้าไปชุมนุมเรื่องนี้นะ ทางผู้ตรวจด่านทั้งหลายนี่ก็คงจะอนุญาตง่ายขึ้นถ้าได้
อ่า
ค่ะ
รับการคุ้มครอง และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ ต้องขอให้ศาลเนี่ย พูดให้รัฐบาลเนี่ยไปจัดการกับมือที่สามซะ
ครับ
เนี่ย
ค่ะ
นี่ผมกังวลนะครับเมื่อสักครู่ที่มีอยู่สามศาลศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเด็นที่ท่านประเกียรติพูดเนี่ยว่าให้วินิจฉัยว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายสมบูรณ์หรือไม่ ศาลปกครองเนี่ย ควรจะไปขอคุ้มครองเรื่องสิทธิการชุมนุมนะฮะไม่ใช่ไปขอเพิกถอนคำสั่งของรัฐบาลที่ออกประกาศ
ใช่ใช่
อืม
ส่วนศาลยุติธรรมเนี่ยผมกังวลนะคือถ้าไปฟ้องเขาว่าเขาใช้อำนาจมิชอบเนี่ย คนฟ้องเนี่ยจะถูกฟ้องกลับว่าฟ้องเท็จ
ใช่
เพราะเขาสามารถจะอธิบายได้ว่าเขาใช้อำนาจโดยชอบนะ เขาใช้พรบเนี่ยโดยชอบเขาออกมาป้องกันเหตุร้ายเขาไม่ได้มาห้ามการชุมนุมอันนี้อันนี้อาจจะฝาก ฝากเตือนแนะนำเร็วๆนะครับด้วยความรวดเร็วว่า
คนฟ้อง
อย่าไปด่วนผลีผลามฟ้อง นะฮะมาตราสามร้อยห้าสิบเจ็ดไปดำเนินคดีอาญากับคณะรัฐมนตรีนะเพราะว่าเขาอาจจะฟ้องกลับเอาว่าฟ้องเท็จ
อืม ค่ะ อันนั้นก็เป็นในมุมของกฎหมายแต่ว่าในมุมของผลกระทบที่จะตามมาเมื่อมีการประกาศพรบความมั่นคงนี้แล้วทั้งสองท่านมองยังไงคะว่ามันจะมีผลกระทบยังไง
คือคือในส่วนที่ผมมองนะฮะคนในเขตพื้นที่ดุสิตเนี่ยต้องถูกจำกัด
ค่ะ
สิทธิเสรีภาพแน่นอนจะไปไหนมาไหนก็ลำบาก อย่างสสจะไปเข้าประชุมเนี่ยอาจจะถูกตรวจได้นะ หรือเข้าประชุมอยู่เขาบอกว่าห้ามออกมาก็ ก็ก็ออกมาไม่ได้นะ
ค่ะ
หรือเขาบอกว่าห้ามเข้าก็จะห้ามเข้า เนี่ยมันมันมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาความเข้มข้นของกฎหมายมาพูดเนี่ยนะ ตรงนั้นจะเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนกันลำบากมาก
ค่ะ
แล้วก็จะมีหน่วยทหารเนี่ยเข้ามาอยู่ทุกตรอกซอกซอย
ค่ะ
แล้วก็จะตรวจสอบคน นะฮะไม่ให้ไม่ให้เคลื่อนย้ายอันนี้ถูกจำกัดสิทธิในการที่จะอยู่ นะฮะแต่มีอยู่ มาตราสิบแปดวงเล็บสามเนี่ยเขาไม่ได้ประกาศไอ้เคอร์ฟิว ไอ้เนี้ยกลับดึกก็คงจะได้นะฮะแต่ว่าอาจจะถูกตรวจเข้ม ทีนี้นี่ผลกระทบเฉพาะ ดุสิตนะ
ค่ะ
ทีนี้ผลกระทบต่อภายนอกเนี่ยต่างประเทศเนี่ยนะคงคงคงกระทบรุนแรง เพราะประเทศไทยนี่อยู่ใน สายตาของคนทั่วโลก ที่ผมไป หลายประเทศมาเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะผมก็ได้รับคำถามแบบนี้ว่า ว่าประเทศไทยเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงโดยเฉพาะเรื่องการเมือง
ค่ะ
ถ้าเราตอกย้ำไอ้เรื่องประกาศภาวะฉุกเฉินเข้าไปเนี่ย แน่นอน พระราชบัญญัตินี้ลักษณะนี้เนี่ยทั่วโลกเขารู้ว่าเป็นพระราชบัญญัติจำกัดสิทธิเสรีภาพ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ในภาคีว่า จะต้องไม่ ละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนนะ
ค่ะ
ถ้าประกาศนี้ออกมาปั๊บเนี่ยนายกรัฐมนตรีเป็นเผด็จการเขาก็มองอย่างนั้นเลย การที่จะประกอบการค้าธุรกิจทั้งหลายเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่มาละการลงทุน
ค่ะ
หรือลงทุนแล้วก็พยายามทยอยถอน แต่แน่นอนละอาจจะเป็นภาพบางภาพที่รัฐบาลกำลังออกมาเดี๋ยวนี้ประประโคมข่าวมากว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มเข้ามาบ้างนักลงทุนเนี่ยไม่เคย cancel flight ที่จะเข้ามาเมืองไทยเลยอะไรตอนนี้อะไรเนี่ย
ค่ะ
จริงๆอย่างนี้ผมคิดว่ามันมันอาจจะเป็นสวนทางกับความเป็นจริงก็ได้นะฮะนี่นี่ในภาพใหญ่ ในภาพขององค์กรระหว่างประเทศเขาก็จะมองประเทศไทยเหมือนกันว่า ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะคบหากับประเทศต่างๆได้ยากขึ้นนะครับ
อืมก็คือว่าในสายตาของนานาประเทศก็อาจจะมองว่าเอ๊ะประเทศไทยนี่มีปัญหาอะไรที่ยังไม่สงบนะคะตั้งแต่มีการปิดสนามบินอะไรมาเรื่อยเลยนะคะจนกระทั่งอ้าวตอนนี้ก็ออกพรบความมั่นคงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีการ สร้างสถานการณ์เพื่อให้ออกพรกฉุกเฉินตามมาอีกหรือเปล่านะคะทีนี้ในมุมของอาจารย์วรพลคะจริงๆแล้วเนี่ยการที่รัฐบาลออกพรบความมั่นคงนี้ออกมาในฝ่ายพันธมิตรเองคุณจำลองศรีเมืองก็ยังบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องออกด้วยซ้ำไปเพราะมีกฎหมายอยู่แล้วถ้าตำรวจทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแสดงว่ารัฐบาลไม่ไว้ใจตำรวจหรือยังไงคะ
ตรงนั้นผมผมเรียนตรงๆไม่ทราบนะความไว้ใจไม่ไว้ใจแต่ว่าที่ทราบก็คือว่ากตลชุดนี้กับรัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะขัดแย้งกันแน่นอน
ค่ะ กำลังมีปัญหากันอยู่
นะฮะเรื่องโผตำรวจเรื่องอะไรอันนี้ขัดแย้งกันชัดๆทีนี้ประเด็นที่คุณสุรัตน์
ค่ะ ค่ะ
ถามเรื่องผลเนี่ยผมอยากจะนั่นนี้นะครับว่าความจริงรัฐบาลไม่ได้ประกาศกฎหมายใหม่นะฮะพรบฉบับนี้เนี่ยเป็นพรบสมัยคมชจริงๆแล้วก็เป็นเป็นกฎหมายยุคเผด็จการนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งทวนประกาศใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ว่าลงนามโดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีจากระบอบเผด็จการยึดมาจากคมชยึดอำนาจมานะฮะแล้วก็มีปัญหาทางกฎหมายที่ท่านประเกียรติพูดสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเพียงแต่ใช้ประโยชน์จากกฎหมายเนี่ยในการออกประกาศออกมาตรการต่างๆนะฮะอันนี้ที่หนึ่งซึ่งผลในประเทศทันทีเลยนะครับที่ที่จะปรากฏปรากฏแล้วด้วยแล้วก็วันนั้นเนี่ยนะฮะสี่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารจะเห็นกันชัดๆก็คือคนในประเทศเนี่ยจะได้เห็นสภาพเมืองไทยสภาพประเทศตัวเองเนี่ยที่ย้อนยุคไปใกล้เคียงกับสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรตอนปลายคือยุคที่พลพันเอกณรงค์กิติขจรมีอำนาจมากแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะฮะจะได้เห็นภาพอย่างนั้นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนี้นะฮะอันนี้ในประเทศจะเห็น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 หลายวันเลยนะคะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งสี่วันเลย
สี่วัน สี่วันนะฮะ
สี่วัน
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะฮะ
ทั้งๆที่การชุมนุมบอกวันเดียว <laughs> มาวันที่สามสิบ
นะฮะ
ค่ะ
ก็พอเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะยิ่งไปตอกย้ำ ความรังเกียจนะผมขออนุญาต ตอกย้ำความรังเกียจที่ประชาชนจำนวนมากเนี่ยเขารังเกียจพรรคการเมืองพรรคนี้ว่าขึ้นมาโดยทหาร
ค่ะ
ภาพมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นผล คือเป็นเป็นเป็นผลย้อนกลับในเชิงลบที่รัฐบาลไม่ต้องการแต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกพอตัดสินใจประกาศนี้ก็ต้องยอมรับสภาพตรงนั้นไปนะฮะ
อืม
อันนี้ในประเทศ นอกจากนั้นในความขลุกขลักเรื่องการดำเนินธุรกิจวิถีชีวิตประจำวันอันนั้นอันนั้นจะเป็นรายละเอียดที่มันจะ มีผลต่อต่อใจคนนะฮะจากประสบการณ์ตรงเนี่ยเยอะเลยแล้วคนพวกนี้แหละฮะคนพวกที่ได้รับผลกระทบนี่แหละจะยิ่งเข้ามาเป็นแนวร่วม
ค่ะความรู้สึกอ่า ค่ะ อืม
กับผู้ชุมนุม ต่างประเทศเนี่ยนะฮะตรงนี้แทบจะไม่ต้องพูดเลยต่างประเทศเนี่ยเขามีข้อมูลละเอียดชัดเจนกว่าสาธารณชนโดยโดยเฉลี่ยของไทยนะเขารู้
ค่ะ
มือที่สามมีหรือไม่มีเดี๋ยวเขาหาข่าวได้
ค่ะ
แล้วก็ต่างประเทศก็จะ ยิ่ง ได้รับนะได้รับข้อมูลแบบนี้ตอกย้ำมากขึ้นว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศสงบ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ควรจะเดินทางมาเยี่ยมเยียนไม่ควรจะมาเที่ยวไม่ควรจะมาร่วมลงทุน
อืม
ด้วยประการทั้งปวง
ค่ะ
อันนี้ก็คือทำให้
ก็เป็นการทำลายภาพลักษณ์ ของประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ
คือ
ค่ะ
ถ้าถ้าจะมองในมุมนั้นฮะนั่นนะฮะคือการบ่อนทำลายความมั่นคงของของประเทศและประชาชนแหละฮะ
ของชาติโดยตรง
อืมค่ะ
คือบ่อนทำลายเศรษฐกิจของประเทศที่รัฐบาลทำตอนนี้
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีความพยายามพูดว่านี่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการชุมนุมกันอยู่ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็เลยแก้ลำบากเพราะฉะนั้นออกกฎหมายตรงนี้มาเนี่ยเพื่อที่ให้เศรษฐกิจมันแก้เดินหน้าไปได้
แล้วที่บอกว่าเศรษฐกิจกำลังจะดีและมีชุมนุมจะไม่ดีไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเศรษฐกิจก็จะยังไม่ดี
อ่า ค่ะ
อุตสาหกรรมหลักที่นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาร่วมลงทุนประมาณ หกเจ็ด แห่งนะเขาย้ำอีกนะฮะเขาย้ำอีกเขาถอนทุนแล้วเขาย้ำอีกเขาต้องถอนทุนนะไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยนะเขาย้ำมาก่อนหน้านี้แล้วว่ารัฐบาลเนี่ยถ้าไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ประคับประคองดูแลเศรษฐกิจได้เนี่ยเขาจะอาการหนักกว่านี้
อืม
รัฐบาลคงจะรู้แล้วล่ะว่ามีหรือไม่มีชุมนุมเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจก็จะแย่ลงแต่ว่า ก็จะ โยนโยนบาปให้การชุมนุมซะล่วงหน้า
ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นจะมาอ้างไม่ได้ว่าเอ๊ะเป็นการเพราะเพราะมีการ
เลย
คือรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมักจะโยนบาปให้เหตุการณ์นะฮะเป้าหมายชัดเป้าหมายของรัฐบาลก็คือการ
ชุมนุมก็เลยแก้เศรษฐกิจไม่ได้ ค่ะ
กำจัดกลุ่มเสื้อแดง ซึ่งเป็นพลังที่ที่เคลื่อนไหวอยู่ขณะนี้นะฮะ ให้ออกไปเพราะว่ากลุ่มเสื้อแดงเนี่ยเป็นกลุ่มพลังที่สนับสนุนพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แนวนโยบายอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้ ในการบังคับใช้กฎหมายทีนี้ ก็เป็นการบังคับใช้กฎหมายแบบสองมาตรฐานแบบไม่มีมาตรฐานอย่างที่ได้พูดกัน และความยุติธรรมเนี่ยก็เป็นความที่อยุติธรรมซะมากกว่านะครับ ทีนี้ ในการที่ประกาศพรกฉุกเฉินพรกความมั่นคงเนี่ย
พรบความมั่นคงค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในเขตดุสิตเนี่ยคงจะอารุ่มอร่วยในการใช้มาตรการเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมผมคิดอย่างนั้นแต่เป้าหมายเนี่ยเขาคงจะไปเอาจากกลุ่มชุมนุม ไปไปไปชนกับกลุ่มชุมนุม
อืม
แทนที่เป้าหมายจะไปชนกับ ผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นเนี่ยก็คงจะอารุ่มอร่วยไป
ค่ะ
การกระทบจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะไม่เกิดขึ้นมากนักนะฮะ นี่นี่คือคือมาตรฐานที่รัฐบาลทำ